จัดไป สวยงามไปดิ น่าเสียดายนะคะ 78 บาท เวอร์ จัดไป โอ้โห รางวัลก้อนโตท่านผู้ชม 415 บาท ไป นี่ 20 ฟรีเกมเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม จะน้อยเกินไปไหม ฮึบ สวย ฮึบ โอ้โห 315 บาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่าค่ำคืนครอสเซลนั่นเองนะคะอ่ะโอเคมาเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาดูตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุนที่200 บาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ มาก่อนอื่นเลยดูตารางอัตราจ่าย scatter ตัว Y เทพของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะคะ Y กำลังมา Y สามารถแทงได้ทุกตัวอยู่แล้วนะเพาตัวคูณตามนี้เลยท่านผู้ชมนะคะ feature กับฟรีมา10ตัวจะได้ฟรีเกม10รอบนะจ๊ะ สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะคะราคาก็จะแตกต่างไปเลยตาม bet นะคะอ่ะลายเดิมพันที่ถูกต้องลายเดิมพันที่ผิดนะคะก็มาดูกันว่าผิดถูกยังไงนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาทุน200 บาทเล่นไป12 บาทเป็นไงท่านผู้ชมไปดูกัน ไม่น่าเกลียดนะจ๊ะอ่ะฮะอ่ะฮะ จัดไปโอ้โห ไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม จะรอดหรือเปล่านะคะ สวย ยังไง scatter โอ้โห scatter มาเสยนะคะ10การหมุนฟรีนะคะไปดูกัน กับ bet 12 บาทท่านผู้ชม สวย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับ อือหือ อือหือจัดไป โอ้โหแน่นอนนะคะ โอ้โห สวยจ้ะ สำหรับใครนะคะที่ นะอยากจะลองนะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเรายินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะโอ้โห246 บาทเวอร์ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะวายมาดีเต็มจอไปดิคูณ6 460จัดไปวัยรุ่น โอ้โห484 บาทรางวัลเมกานะคะท่านผู้ชม จัดไป โอ้ scatter เข้าอีกแล้ว10หมุนฟรีนะคะไปดูกัน สวย จัดไปดี ก็มาดีก็มาดี สวยๆอะน้อนๆ ยังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าจัดไปดิวัยรุ่น ปึ๊บโอ้โหมาดิ เฮ้ยฟรีในฟรีเฉยท่านผู้ชม งงบวกอีก10หมุนฟรี เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ย สวย แน่นอนจริงๆนะ จัดไป สวยงามไปดิ น่าเสียดายนะคะ78 บาท เวอร์ จัดไป โอ้โห รางวัลก้อนโตท่านผู้ชม415 บาท ไป นี่20ฟรีเกมเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม จะน้อยเกินไปไหม ฮึบ สวย ฮึบ โอ้โห315 บาท รางวัลก้อนโตของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปรวมยอดกันนะท่านผู้ชมนะคะว่าจะได้สักเท่าไหร่เถอะนะ อย่าเกลือดิ โอ้โหรอบสุดท้าย เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมรวมกันนะคะว่าได้เท่าไหร่987นะคะโอ้โหเลขสวยมากเลยนะท่านผู้ชมจัดไป อ่ะโอเคกำไรก็ได้มาแล้วแหละจะเอายังไงดีนะท่านผู้ชมจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่พูดถึงนะคะส่วนมากแล้วมีคนฝืนนะคะโอ้โหแป๊บเดียวก็หมดนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคก็ได้กำไรมาแหละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสด อุลสยายา มินชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล